สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมครับในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราก็จะเปิดบ้านเจอกับสุโขทัยครับสุโขทัยนี่นัดสุดท้ายรู้สึกว่าจะบุกไปแพ้แบงคอกแต่สุโขทัยนี่เพิ่งจะเตะสี่นัดและรู้สึกว่าจะอยู่อันดับ สิบสอง แข่งสี่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองแล้วก็ยิงได้สองลูกขณะเดียวกันก็เสียไปถึงห้าประตูก็รู้สึกว่าจะมีแค่สี่แต้ม ส่วนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยก็แข่งไปห้าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดสุดท้ายเราบุกไปแพ้ลำพูนแบบที่ไม่มีอะไรจะแก้ตัวก็เสียตัวผู้เล่นแบบบิลกินบริวเนี่ยโดนใบแดงแล้วนัดเชียเปิดบ้านนี้ไม่ได้ลงด้วยขณะเดียวกันศิวกรที่บาดเจ็บก็ยังไม่รู้เลยจะสามารถกลับมาเล่นได้ไหม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบยังพอจะโล่งใจบ้างก็คือสถิติที่เราเจอกันมาหมายถึงเราเปิดบ้านเจอกับตัวสุโขทัยมาเนี่ยนะเจ็ดนัดนี่นะถ้าจำไม่ผิดปีห้าเก้าชนะสองศูนย์ปี หกศูนย์ชนะหกศูนย์แล้วก็ปีหกหนึ่งชนะสี่ศูนย์แล้วปีต่อมาหกสองเสมอกันหนึ่งหนึ่งแล้วปีหกสามนี่เสมอกันปีหกสามนี่ หมายถึงไทยลีกปีหกสามนะเราเราเราน่าจะ ชนะอยู่ที่สามหนึ่งเสร็จแล้วปีหกสี่นี่เสมออ่าปีหกสามนี่ชนะหนึ่งศูนย์ปีหกสี่นี่ชนะสามหนึ่งแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดบ้านเสมอเขาหนึ่งหนึ่ง ปีนี้ยังไม่รู้เลยเป็นไงเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เนี่ยรู้สึกจะเตะกันที่หกโมงหรือหกโมงครึ่งเนี่ยไปดูหน้าเพจสโมสรอีกทีแล้วก็อ้อเรียนไอ้ตรงนี้อีกทีก็คือไอ้ไอ้เพจสโมสรเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ก็คือ คู่ระหว่างที่เราจะเตะกับตัวบุรีรัมย์กับ บี จี เนี่ยเขาเลื่อนเร็วขึ้นหนึ่งวันตอนแรกก็เลื่อนเลื่อนขึ้นหนึ่งวันแล้วก็ย้ายสถานที่ตอนนี้แค่เลื่อนขึ้นหนึ่งวันแต่สถานที่เดิมครับ ก็คือเราเตะในเชียงรายเนี่ยครับแล้วก็ ให้ติดตามที่ตอนนี้ผมก็ไปก๊อปรูปในเพจสโมสรมาแล้วแล้วก็ลงหน้าปกแล้วลองดูที่หน้าปกอันนั้นน่ะคือยืนยันแน่นอนแล้วว่าจะเตะตามนั้น เขาดูแล้วก็ไม่เลื่อนกันอ่ะตอนนี้ย้อนกลับมาดูอิสุโขทัยอิสุโขทัยเนี่ยเขาเล่นด้วยระบบเอ่อหลังสามคนกลางสี่แล้วก็หน้าต่ำหนึ่งตัวแล้วก็หน้าเป้าสองตัวแต่บางทีก็เล่นสามสี่สามนั่นแหละครับแล้วบางจังหวะเนี่ยแบ็กสองข้างเนี่ยเขาจะดันขึ้นสูงตลอดแบ็กสองข้างเขานี่ก็ มันเป็นปิยราชกับอีตัวจักริดจักริดจักริดอะไรสักอย่างละแต่ว่าที่สำคัญก็คือ ไอ้สามตัวหลังเขาเนี่ยไอ้เรียวเฮฮาราฮิอะไรรู้ของญี่ปุ่นเบอร์แปดเนี่ยกับอี ไอ้คู่คู่คู่เซนเตอร์ของของคนไทยคือสราวุธกับไอ้ไอ้สลุงคานเนี่ยอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าเขา เขาจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารแล้วก็ความเร็วในการตามบอลซึ่งถ้าเทียบกันดูแล้วก็ เรายังสื่อสารได้ดีกว่าเขานะครับในในในแง่แผงหลังแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องกลัวก็คือ ตัว กองหน้าหน้าเป้าเขาอะที่มีบักโจจอห์นบักโจนี่จะยืนหน้าต่ำเสร็จแล้วหน้าเป้าหลักของเขาเนี่ยก็จะตอบไปด้วยไอ้ลาฟาลาฟานี่เบอร์สี่สองผิวผิวสีแล้วก็ตัวไอ้เนลสันโบริยาซึ่งเนลสันโบริยาเนี่ยมาไทยครั้งแรกก็มาเล่นกับไอ้สโมสรนี้นะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ ชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็เลยย้ายไปเล่นทีมนู้นทีมนี้แล้วก็รวมทั้งมาย้ายมาเล่นทีมเราแล้วก็กลับไปเล่นกับสุโขทัยซึ่งก็ฟอร์มก็ยังขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็กลัวเหลือเกินว่าเขาจะมาระเบิดฟอร์มกันในบ้านเราหรือเปล่าเพราะเพราะอะไรครับ เพราะเที่ยวนี้จะพิสูจน์ว่าทีมเราอะ แข็งแกร่งพอที่จะเจอกับทีมระดับ แบบลำพูนสุโขทัยคือทีมระดับกลางๆกับทีมระดับล่างเนี่ยอย่างเราไปแพ้ทีมระดับล่างอย่างลำพูนมาแล้วเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยก็พอดีกับไอ้สี่ทีมนั่นสี่ทีมที่ไม่เคยแพ้ใครก็ดัน นัดกันแพ้มาพอดีเหมือนกันแล้วก็เลยพูดอะไรไม่ออก คือผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าเราอะ เจอกับทีมระดับเนี้ยมันไม่มีความจำเป็นเลยต้องแพ้หรือเสมอ มันต้องชนะอย่างเดียวครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าทีมเราอ่ะ ชื่อเสียงอ่ะเป็นทีมใหญ่ แต่ขนาดของทีมเราถ้าเทียบกับเพดานเงินเดือนและรายชื่อนักเตะที่มี เราก็คือทีมระดับกลางค่อนข้างไปทางเล็ก แบบเดียวกับสุโขทัยแบบเดียวกับลำพูนแบบเดียวกับทีมที่อยู่ข้างล่างอ่ะ แต่ใจจริงผมก็ยังอยากให้ชนะชนะชนะ เพราะผมเชื่อยังเชื่อในแท็กติกคือแท็กติกที่เราเล่นในบ้านเนี่ย มันเจ๋งมากอ่ะแต่พอออกไปเยือนทีไรเนี่ย มันทำไมห่วยงั้นก็ไม่รู้อ่ะโดยเฉพาะนัดตราดกับนัด ลำพูนเนี่ย เล่นไม่เอาอ่าวไม่ คือออกทะเลก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เล่นแบบ เหมือน เหมือนทีมโค้ชไม่ได้ไม่ได้แบบใช้อองอคิดเลยอะอ่ะตอนนี้ย้อนกลับมาก็คือฝากถึง ทีมโค้ชเลยแล้วกันนะครับว่า ให้รักษาชื่อเสียงและเกียรติภูมิแล้วก็สำนึกรักท้องถิ่นหน่อยครับ ครั้งนี้ เสมอก็ไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวนะครับ แพ้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยแพ้คาบ้านนี่ทุเรศทุลังเลยนะแต่สิ่งนี้มันจะพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ประธานฮั่นเนี่ยมีกึ๋น พอหรือเปล่าที่จะทำทีมระดับนี้ โดยที่มีนักเตะที่ อยู่ในทีมแค่นี้จะเล่นได้ไหมเพราะ ถ้าเพื่อนสังเกตเลยนะครับเราจะต้องพึ่งศิวกรเราพึ่งบิน เราพึ่ง ไอ้เจ้าเบียร์ซึ่งเจ้าเบียร์เล่นไม่ได้แล้วไอ้เศรษฐศิษย์วรรณเศรษฐ์เจ็บไอ้บินก็โดนใบแดงศิวกรไม่รู้จะได้ลงไม่ได้ลงตอนนี้ยังไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ ถ้าขาดสามตัวหลักไปเนี่ยมันจะพิสูจน์เลยว่าไอ้ทีมสำรองหรือว่านักเตะสำรองที่เรามีและไอ้ระบบทีมที่เรามีจะแข็งแกร่งเพียงพอที่จะเอาชนะสุโขทัยในบ้านได้ไหม ก็ฝากถึงเพื่อนๆถ้ามีเวลาไปเชียร์กันที่สนามนะครับไปช่วยกันให้กำลังใจนักเตะ ก็ฝากถึงนักเตะนะครับ ย้ำมาหลายครั้งละ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอา ประธานท่านอะไปบอกนักเตะเลยนะครับ ไม่มีความจำเป็นเลยกับไอ้ใบเหลืองโง่ๆเนี่ยนะ ย้ำแล้วย้ำอีกแต่ไม่เคยฟังกันน่ะ ใบแดงโง่ๆนี่ก็ไม่ต้องเอาเข้าใจคำใบเหลืองโง่ๆใบแดงโง่ๆไหมครับ ไม่มีจังหวะที่จำเป็นไม่มีจังหวะที่จะทุ่มเถียงเนี่ยมึงไปเอาทำเหี้ยอะไรถ้าเตะเขาเพราะว่าเขากำลังจะโต้กลับแล้วมีโอกาสเสียประตูแล้วได้ใบเหลืองอย่างนั้นน่ะยังคุ้มอ่ะครับ นะใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุด กรรมการเป่าอย่าเถียงคนที่จะเข้าไปพูดได้คือกัปตันทีมคนอื่นไม่ต้องสอดไม่ต้องเสือกไม่ต้องไปกดดัน ถ้าเข้าไปยืนล้อมและกดดันน่ะได้แต่อย่ามือไปถูกตัวกรรมการ อย่าเอาปากพ่นอะไรไปในคำผุดสวาท ให้นึกให้ออกนะครับกรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพครับชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงประทับใจคนดู สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องชนะ นัดนี้ผมบอกอย่างที่ว่าไว้มันเป็นการพิสูจน์เลยว่า ประธานท่านเนี่ยเจ๋งจริงไหมเพราะผมเนี่ย เคยยืนยันกับเพื่อนฝูงแล้วถ้าในระบบบอลแบบนี้ตั้งรับและโต้กลับเร็วเนี่ยเล่น สี่ สี่ สอง เนี่ยเล่นบอลสูตรโบราณของเราแต่เราถนัดเนี่ยเราเจ๋งสุดอะในประเทศเนี้ยเพราะเราเคยเอาระบบแบบเนี้ยไปเล่นในเอเชียแชมเปี้ยนลีกแล้วแล้วปีนี้ผมก็ยังหวังว่าอย่างน้อยเราก็ต้องเป็นแชมป์และไปเตะในเอเชียแชมเปี้ยนลีกถึงจะมีนักเตะดาดๆเนี่ยผมเชื่อมั่นในสติปัญญาและอองอของประธานฮั่นโค้ชฮั่นนี่แน่นอนครับ เพื่อนๆครับไปเจอกันที่สนามนะครับแล้วก็เจอผมก็ ตะโกนเรียกผมแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ร่วมกันในเพจนะครับเพราะก็อีกหลายอย่างเออแล้วก็ฝากด้วยวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยเขาก็จะตีในเอเชียนเกมจากเวลาบางคนก็ว่าบ่ายโมงบางคนก็ว่าบ่ายโมงครึ่งบางคนก็ว่าบ่ายสองไปดูช่องสามสิบหกแม่งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมก็งงมากเลยอ่ะ เอางี้แล้วกัน ก็ ขอให้ประธานท่านนึกซะนะว่า วันนั้นเนี่ยวอลเลย์บอลหญิงก็จะตีกลางวันแล้วเขามีความสุขกันแล้วตอนตกเย็นก็ให้แฟนบอลมีความสุขกันบ้างนะครับไปเจอกันที่สนาม นัดเนี้ย ผมเอาหำประธานฮั่นเป็นประกันเลยครับ